สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเกมมือถือเปิดใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะ ในสโตร์ไทยชื่อ Age of Ashes Dark Nuns ครับเราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาละ ทั้งจากรีวิวพวกไกด์ผู้เล่นใหม่ ไกด์สร้างคลาส แล้วก็มีคลิปเล่นจริง ๆ ด้วยครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาเจาะลึกโลก Dark Fantasy ของเกมนี้กัน ระบบคลาสที่น่าสนใจ แล้วก็มีทิปส์การเล่นแบบเน้นๆ เลยนะ สไตล์เกมเมอร์เข้าใจง่ายๆ มาลองดูกันครับว่าเกมนี้มันมีอะไรเด็ดทำไมเกมเมอร์อาจจะชอบกัน เริ่มกันที่บรรยากาศก่อนเลยไหมครับ เกมนี้เขาว่าเป็น MMORPG ธีม Dark Fantasy แบบเต็มๆเลย คือเราจะได้เล่นเป็นแม่ชีดำออกไปสู้กับปีศาจในโลกที่แบบมืดหมืนมืดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ บรรยากาศจะหม่นๆหน่อย
แต่ภาพนี่สวยจริงจังนะ เขาใช้ Unreal Engine นะครับทำให้ดูสมจริงเหมือนดูหนังเลย
ใช่ค่ะ ภาพสวยมาก
แถมเนื้อเรื่องหลักนี่เขาว่ายาวเป็นล้านคำเลยนะ อ่านกันตาแฉะแน่
Gothic Horror เข้าไปด้วยนะคะ กับการต่อสู้แบบ Tactical Combat ที่มีระบบ RPG ค่อนข้างลึกเลยทีเดียว มีทั้งโหมดให้ลุยเดี่ยว หรือจะเล่น Multiplayer กับคนอื่นก็ได้ค่ะ ทั่วโลกเลยนะในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน
ๆ อ๋อ คือมีทั้งช่วยกัน co-op หรือสู้กันเอง PVP ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ได้หมดเลย ที่สำคัญคือเป็นเกมเล่นฟรีด้วยนะคะ Free to play
โอเค น่าสนใจเลยครับ มาถึงเรื่องสำคัญที่เกมเมอร์น่าจะอยากรู้กัน ก็คือเรื่องคลาสอาชีพนี่แหละครับ เห็นว่ามีให้เลือกหลากหลาย แต่ละคลาสจะล็อกเพศไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ล็อกเพศตามอาชีพเลย
การเลือกนี่สำคัญมากเลยนะ เพราะสไตล์การเล่นนี่ต่างกันชัดเจนเลย
ค่ะ หลักๆที่มีให้เลือกตอนนี้นะคะ ก็จะมี Dragon Knight เป็นนักรบหอก สู้ประชิด คล่องตัวสูงสูง
เหมือนเคยเห็นในคลิป เขาบอกเหมือนม้าเฉียว <laughs> อะไรแบบเนี้ย
โหเยอะเหมือนกันนะ แต่ละคลาสก็คงมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ อย่าง Sorcerer เนี่ย แรงจริง แต่ก็ตัวบาง ต้องหาตำแหน่งยืนดี
อ๋อ คือสายเวทยืนผิดที่อาจจะนอนไว
ๆ ใช่ครับ ส่วน Dragon Knight Damage ดี สมดุลแต่ก็ต้องระวังตัวหน่อยเหมือนกัน ไม่ได้ถึกเท่า Divine Warrior Soul Slaying Officer นี่ ถ้าจับจังหวะดีๆ ลอบฆ่านี่โหดมาก แต่ต้องอาศัยจังหวะเก่งๆ นิดนึง
อืม Divine Warrior ก็อย่างที่บอกค่ะ อึดมากแต่ก็จะเคลื่อนไหวช้าหน่อย ส่วน Demon Hunter ก็พลิกแพลงได้ดีค่ะ แต่ต้องหาจุดยิงเหมาะ
เข้าใจละ สรุปง่ายๆก็คือ ไม่มีคลาสไหนดีที่สุดจริง ๆ สินะ
ๆ ค่ะ อยู่ที่ว่าเราชอบเล่นสไตล์ไหนมากกว่า ชอบบู๊ ชอบซุ่ม ชอบ support ก็เลือกตามนั้นเลย
แล้วระบบต่อสู้ล่ะครับ เห็นในไกด์มีพูดถึงเทคนิคเยอะเหมือนกัน มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการทำ combo skills หรือ skill chains ให้มันต่อเนื่องกันนะคะ
อือหือ
แล้วก็มีอีก trick ที่หลายคนพูดถึงกัน คือการใช้ปุ่มหลบหรือ dodge เพื่อยกเลิก animation skill ที่ร่ายนาน ๆ ได้ ที่เรียกว่า dodge cancel ซะค่ะ
อ๋อ Dodge Cancels เข้าใจละ คือกดหลบกลางคันเพื่อออกท่าอื่นต่อได้ไวขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ มันทำให้เราออกท่าต่อไปได้เร็วขึ้น สู้ได้ดุดันขึ้นเยอะเลย
น่าสนใจน่าสนใจ แล้วเรื่องอัปเกรดของล่ะครับ มีอะไรแนะนำไหม แบบว่าทรัพยากรมันอาจจะจำกัดช่วงแรก
ส่วนใหญ่ในไกด์จะแนะนำตรงกันนะคะ ว่าให้เน้นอัปเกรดระดับความหายาก หรือ rarity ของไอเทมก่อนเลย
ๆ อ๋อ เน้น rarity ก่อน level
ใช่ค่ะ เพราะมันส่งผลต่อค่าพลังพื้นฐานเยอะมาก แล้วค่อยไปอัพเลเวลของชิ้นนั้นๆ ทีหลังก็ได้ค่ะอ้อแล้วก็อีกอย่าง การใช้damage ธาตุให้ตรงกับจุดอ่อนศัตรูเนี่ย มันจะแรงกว่าการที่เราอัพแต่พลังโจมตีเพียวๆ เยอะเลยนะ
โอเค เคลียร์เลยครับ เรื่องอัปเกรด ในคลิปรีวิวผมเห็นมีระบบ Full Auto ด้วยนะ
มีค่ะ มีระบบ auto ช่วยให้สะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรืออยากฟาร์มง่าย
แต่ถ้าอยากบังคับเองก็น่าจะได้อารมณ์ไปอีกแบบนะ ดู skill อลังการดี
ๆ แน่นอนค่ะ ถ้าจะเล่นให้เก่งจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย การฝึก combo ให้คล่องมือ การบริหารทรัพยากรอย่างฉลาดฉลาดนี่สำคัญมาก แล้วก็อีกเรื่องคือการเข้ากิลด์ค่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะจริง
เข้ากิลด์นี้ดียังไงบ้างครับ นอกจากมีเพื่อนเล่น
ๆ นอกจากจะได้ buff ได้ทรัพยากรเพิ่มแล้วเนี่ย การมีเพื่อนร่วมทีมช่วยกันล่าบอส หรือลง dungeon โหดๆนี่สำคัญมากเลยค่ะ บางทีลุยคนเดียวไม่ไหวจริง
อ๋อ เข้าใจละ พูดถึง dungeon เกมนี้เขาว่าเป็น Open World ด้วยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ โลกกว้างมากๆ สำรวจได้ค่อนข้างอิสระเลย มี dungeon เป็นร้อยแบบเลยนะ แล้วก็มีสงครามขนาดใหญ่ให้เข้าร่วมด้วย
โอ้คอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ การมีกิลด์ยิ่งทำให้สนุกกับคอนเทนต์พวกนี้มากขึ้น ได้ช่วยกันวางแผน ลุยด้วยกัน
โอเคครับ งั้นสรุปจุดเด่นของ Age of Ashes Dark Nuns กันหน่อยดีกว่า ก็คือเป็นเกมมือถือ MMORPG แนวแม่ชีดำปราบผี ธีม Dark Fantasy จัด
อือหือ ภาพสวยมากด้วย Unreal Engine ระบบต่อสู้มีมิติ มีเรื่อง combo มี Dodge Cancel ให้ฝึกฝีมือกัน
ๆ ครับ
มีระบบ auto ช่วย แต่ถ้าอยากบังคับเองก็มันไปอีกแบบ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วทั้ง Android และ iOS บน Store ไทยเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันนิดนึงนะครับว่า ด้วยคลาสที่มันหลากหลาย แล้วก็ระบบต่อสู้ที่ต้องใช้ฝีมือแบบนี้เนี่ย ผู้เล่นแต่ละคนจะสร้างเส้นทางแล้วก็ตำนานแม่ชีดำในแบบฉบับของตัวเอง บนโลกที่มืดมิดใบนี้ได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยครับสำหรับเกมนี้